ครับวันนี้นะครับพบกันอีกครั้งนะครับกับทีมงานช่างหนุ่มนะครับเตาหมุนย่างอัตโนมัตินะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นอินฟราเรดนะครับ ใช้แก๊สได้เลยนะครับตัวอ่างเป็นสแตนเลสนะครับ พับเข้ารูปเก็บมุมอย่างดีนะฮะตัวนี้เพิ่งขึ้นกันร้อนๆเลยทีเดียวนะฮะ จะเห็นว่ามีรอยเชื่อมตรงนี้นะครับเก็บงานอยู่นะครับ ท้องร่องตัวนี้เป็นรูปตัว V นะครับ รูปตัว V ที่มีเพื่ออะไรเอ่ยมีเพื่อเวลาน้ำมันหยดจากเป็ดจากไก่จากหมูย่างอะไรก็ตามนะฮะก็จะไหลลงมาในร่องตรงกลางตัว V นี้นะครับแล้วก็เราก็ทำรู support ไว้ให้2จุดนะฮะซ้ายขวานะครับ นี่ซ้ายขวาก็จะมา ต่อ ท่อลงมาให้นะครับ ต่อสายยางใส่ถังใส่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ดูนะฮะ เตาอินฟราเรดตัวนี้ก็สั่งมาเป็นขนาดยาวพิเศษนะครับจะสุด ค่อนข้างจะ สุดตัวของตัวอ่างพอดีนะครับ ตัวนี้ใช้อินฟราเรดทั้งหมด4หัวนะครับ นี่รอบๆเดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วเราก็จะมาดูกันนะฮะว่าประสิทธิภาพของอินฟราเรดเนี่ย จะ เป็นอย่างไรนะครับแต่เชื่อว่าอย่างหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นก็คือเตาย่างเราจะไร้ควันไปในทันทีนะครับ บัดขจัดปัญหารบกวนข้างเคียงไปเลยอาจจะเข้าไปขายใน แหล่งชุมชนได้สะดวกขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับอันนี้ลงไปก่อน นะฮะทีมงานช่างหนุ่มครับโทรปรึกษากันครับไม่ซื้อไม่ว่าปรึกษากันได้ครับผมส่งทั่วไทยฮะ 0909099987 นะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ